วันนี้เปลี่ยนจากอัมมี่ เป็นอาร์มมี่นะครับ วันนี้ เขาจะมาเนี้ย จิ้นส้ม หรือแหนม
นะครับ มันการ์ตูน
แค่ห้องย่างจิ้นส้มไห่อ่ะ นะ อ่าหรือหรือห้องย่างว่าจิ้นส้มไห่ นะครับก็จะมี
ส้มโบราณ
หนัง
ขายโบราณ
หนังหมูต้ม แล้วซอยแล้วเป็นเส้นเป็นเส้น หนังนี่กิโลกึ่ง
นะครับ แม่
หมู
การ์ตูน
หมูบดหมูสับ แบบมีมันเลย
เจ๊หมูเนื้อแดง
ประมาณสองกิโล
เจ๊หมูเนื้อแดง
แม่แม่
หมูแดงสับ
แม่
สองกิโล ส่วนผสมการทำแหนมก็มีนะครับ จิ้นส้มทำจิ้นส้ม ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งสุกแล้วเอามาแจ่น้ำคือมันไก่ แล้วก็ กระเทียมหอมขาว แกะ เดี๋ยวต้องไปตำกับมือแหลว แล้วก็เกลือ เกลือ แต่ดินประสิวอย่างเขาจะมาใส่เพราะว่าเขาทำแบบอนามัย
แบบโบราณ
ทำแบบโบราณ เดี๋ยวเขาจะมาดูการคลุก ของการทำแหนมกัม ตอนนี้เขาก่อนมาตำกระเทียมนะครับ เอาเกลือใส่ไว้ก่อน ตามด้วยกระเทียม
ตัดเป็นน้อยๆเลย
ตำมันแหลว
มันแหลก
แหลวเลย อืม
แหลกแล้วกันดิ
กูกับเมือง กับเมืองแหลว ตำให้แหลว แล้วเดี๋ยวเอาเอาเข้าตำก่อน
มาตำมาตำ
ตำ ตำให้แหลวแล้วก็เอาเอาไปคลุกกับหมูเลย
เทียมมาตักใส่ แล้วละลง
อันนี้ก็แล้วแล้ว ครับ เราก็ตักมา ตักมาใส่กับ จิ้นส้มจิ้นหมูเลย ตามด้วยข้าว ข้าวที่เขาแจกเงี้ยเขานึ่งซุกที่แจกเงี้ยเขาก็เอาน้ำออก กรองน้ำออก แล้วเขาก็คลุก กลนสูนกัน
เอา เย็ดออกก่อนกระเทียมของมัน
นี่ไปเลย นี่ไหนนี่เลย
อันนี้ก็คลุกรวมกันแล้วมีอย่างน่ะเออ
กลนกลนกลนเออคลุก สูนกันให้เข้ากัน กินหอม หอมกระเทียม อันนี้เขาใจ ใจยางละกึ่งต่อกึ่งเลยนะครับ
เพราะว่าเขาชอบหนังเยอะ บ้านเขากินหนังเยอะ
อันนี้ยากกินนะครับ
<laughs>
ไม่ได้ยากขายเลยนะครับ
กินต้อยขายต้อยเมนูมีเมนูอาหารพัด ข้าวผัดแหนม ปอยุทธา
อันนี้เขาก็มา
ครับ จะขอเท่าไหร่นี่
เอาใส่ถุงนะครับ ถุงใหญ่เกินกิโล ประมาณเกินกิโล
ไปโกดเลยมันจะเสีย
ถุงน้อยมีถุงใหญ่มีถุงน้อยมีหลายขนาด
อืม นี่นะครับอันนี้เท่าไหร่ นี่เก้าสิบ
กูเตี้ยเขาจะใส่ตองกัน
หนึ่ง
สองขีดสองขีด
แต่ตอนนี้
สองสิบหก
ตองมันเขียม ยี่ถุงใหญ่มันเกินกิโล
น้อยสองขีดอ๋อ
ถุงน้อยสองขีด
ทำไมไม่อู้ไทย
นี่อีกนะ
ถุงยัง
อืม
โอ้อะไร
ลงหน่อย
เอาลงหน่อย ค่อยๆ
อืม
อันนี้ก็ถึงถุงประมาณเกินกิโล นะถุงเกินกิโล เอามาจังพอกกัน หมึกน้อยนี่สองขีดแล้วไหมล่ะ
สองขีด มาให้ลมเข้าเนี่ยนะมาอัน
หมึกน้อยนี่สองขีดอ่าสองขีด หอม ที่เขา กดแล้วอย่างแรกเขาแพ็กใส่ถุงนี่ฮะ ใช้เวลาประมาณ สองวัน ก็กินได้อะ ว่าตอนนี้มันหน้าห้อน เอาไว้ข้างนอกเนี่ยสองวัน เราออกมากินได้เลย ถ้ามันเป็นหน้าฝนหน้าหนาวก็ประมาณสามวันสี่วัน แต่หน้าห้อนนี่มันสุกเร็ว
Okay.
อ่าคลิปต่อไป อัมมี่บัจใจอัมมี่แล้วนะอัมมี่ จะปาไปกินปาไปแอลหรือว่าปาไปทำอะไรอย่างก็โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยครับ